ฮูหยิน วันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม จะมีปัญหาอะไรเล่า พี่น้องทุกคนค่อนข้างดีเลยล่ะ เช่นนั้นก็ดีแล้ว อ้ายโล่งอกไปทีนะ คิดว่าตามนิสัยของพวกนาง จะต้องจงใจนินทาท่านและท่านอ๋องแน่ อ๋อ นินทาเหรอ ก็มีอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าท่านอ๋องแต่งกับผู้หญิงที่น่าเกลียดขนาดนี้ได้อย่างไรนะ นางมีอะไรดีตรงไหนกัน ใช่ใช่ข้าคิดว่าข้าเป็นคนเดียวซะอีกที่คิดว่านางน่าเกลียดนะ แต่กลับกลายเป็นว่าทุกคนต่างก็คิดเหมือนกันนี่ <laughs> คิดว่าการแต่งงานกับคนตาบอดจะมีความสุขอย่างนั้นเหรอหม้อแบบไหนก็ต้องเหมาะกับฝาแบบนั้นเลยนะ ผู้ใดกัน ข้าจะไปจัดการไม่จำเป็นหรอกนะ ก็เป็นแค่คนจำพวกที่ไร้ความสุขในชีวิต และระบายความโกรธด้วยการใส่ร้ายผู้อื่นเท่านั้นแหละ หากว่าเสียใจกับเรื่องนี้ ตัวเองก็น่าสงสารเหมือนกันนะ หมายความว่าอย่างไรหรือ ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และครอบครัวมีสถานะทางสังคมสูง ไม่ค่อยชวนกันมาร่วมกันตั้งวง เพื่อตัดสินเรื่องเล็กๆน้อยๆหรอกนะ คนที่ชอบทำสิ่งนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่อ่อนแอที่พูดน้อยและไม่มีทางแสดงอารมณ์ออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่างก็เหมือนกัน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างหดหู่แต่ไม่กล้าพูดอะไรต่อหน้าใคร นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาหวังอย่างยิ่งที่จะทำลายชื่อเสียงของเป้าหมายว่าด้อยกว่าตัวเองเพื่อที่จะได้รับการยอมรับเพียงเล็กน้อย คนเราต่างก็เป็นเช่นนี้อย่างนั้นหรือน่ากลัวนิดหน่อยนะ จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหน แต่ก็ไม่สามารถตัดสินชีวิตของคนอื่นด้วยคำพูดเพียงแค่ไม่กี่คำได้ และอาจจะมีคนปากไม่ดีก็ได้ แต่แค่เราคิดแบบนี้ก็จะไม่รู้สึกกังวลอะไรแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วล่ะนะ เอาเวลาที่จะมากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปคิดเรื่องที่จะเปิดร้านเร็วๆนี้กันดีกว่านะ ว่าถ้าหากขายไม่ดีแล้วจะทำยังไงดี <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ หลังจากฝึกซ้อมมาหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย เจ้าเอ๋อเป็นไงบ้าง ข้าหล่อไหม ข้ามองไม่เห็นสักหน่อย <laughs> ข้ารู้นะ ข้าก็แค่อยากพูดคำนี้ออกมา ฮูหยินเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างนั้นหรือ ถูกต้อง เตรียมพร้อมเปิดร้าน ข้าเป็นเจ้าของร้าน ให้ข้าสัมผัสได้หรือไม่อ่ะข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาเปรียบฮูหยินหรอกนะ ข้าแค่รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ที่ไม่รู้ว่าฮูหยินแต่งตัวยังไง นางมีไหวพริบที่ดีมาก ดังนั้นข้าควรที่จะทำให้นางรู้ว่าข้ามองไม่เห็นจริงๆ ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าสัมผัสตรงไหนและไม่พอใจแล้วก็ข้าก็ไม่เปลี่ยนหรอกนะ ข้าจะไม่พอใจได้อย่างไรกันเล่า รอให้เขาสัมผัสถึงปากแล้วก็ฉันจะกัดซะเป็นยังไง
เอ๊ะ ตรงนี้มีแผลอย่างนั้นหรือ
อืม ใช่แล้ว ก่อนที่จะข้ามมิติมาเจ้าของร่างเดิมได้ตกน้ำและก็ได้รอยแผลมาตอนนั้น แต่ว่าแผลเป็นเล็กมากเลย และก็เพราะว่าสิ่งนี้ด้วยที่ทำให้พ่อแม่สารเลวนั่นเชื่อว่าฉันจะแต่งงานอย่างเชื่อฟัง ปกติมันก็ซ่อนอยู่ใต้ผมหน้าม้าและไม่สามารถมองเห็นได้ เขาคงจะไม่รังเกียจของพันนี้หรอกนะ
งั้นเจ็บมากไหม
สมกับเป็นดาราที่ฉันไล่ตามเลยนะ อะบาดแผลเล็กๆแค่เนี้ยหายดีตั้งนานแล้ว และก็ยังสามารถทำให้ท่านอ๋องแยกแยะตัวตนของข้าในฐานะพระชายาอ๋องเจ้าได้ดีอีกด้วย สะดวกมากเลยเห็นไหม
แยกแยะอย่างนั้นหรือ ครูหยินใส่เสื้อผ้าของผู้ชายอย่างนั้นหรือเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าที่นี่ผู้คนจะมีอคติกับผู้หญิงที่ทำการค้าขายอยู่นะ พระชายาทำเรื่องอะไรแบบนี้จะสร้างปัญหาหรือไม่ ดังนั้นแล้วก็แค่ปลอมตัวเป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆของเหอซ่งเกอก็ได้แล้ว
ครูหยินอยากจะใส่อะไรก็ใส่เถอะนะ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อ งั้นถ้าหากว่าข้าถูกคนนอกนินทาว่าพระชายาเจ้าอ๋องจีบแขกที่มาร้านทุกวันและสวมเขาให้กับท่านอ๋องจะว่ายังไงล่ะ ท่านอ๋องจะโกรธไหม
ก็โกรธหรือว่าอาจจะโกรธ แต่เนื่องจากครูหยินต้องแบกรับหน้าที่ที่ข้าต้องแบกรับ ข้าก็ควรที่จะรับภาระหน้าที่ของครูหยินด้วย
ฮะ ท่านคิดว่าหน้าที่ที่ผู้ชายคนหนึ่งควรที่จะแบกรับคืออะไรอย่างนั้นหรือ
ผู้ชายควรที่จะยึดมั่นและทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขา ทำให้ภรรยามีชีวิตที่มั่นคงและความสงบสุข โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องอาหารหรือว่าเสื้อผ้า
อ๋อ ค่อนข้างเชยมากเลยนะ แต่ก็มีความรับผิดชอบมากกว่าผู้ชายในยุคปัจจุบัน แล้วหน้าที่ของผู้หญิงล่ะ
แน่นอนว่าผู้หญิงก็ต้องดูแลงานบ้านและก็ดูแลลูกๆ ขอโทษด้วยนะที่ข้าไม่อาจมีลูกได้ แต่ว่าเรื่องงานบ้านข้าก็ทำมาโดยตลอด
งั้นก็ถือว่าเป็นภรรยาที่ไม่มีคุณสมบัติใช่ไหม
เอ๊ะครูหยินข้า
น่ารักจังเลย ไม่เป็นไรหรอกนะ ท่านไม่คิดว่าการทำงานนอกบ้านมันจะก้าวหน้ากว่างานบ้าน ผู้ชายก้าวหน้ากว่าผู้หญิง นี่ทำให้ข้าโล่งใจมากเลย ทำงานบ้านได้ถือว่าเก่งมากจริงๆ มันเป็นสิ่งที่ข้าจัดการไม่ได้เลยล่ะ
แต่ว่าแบบนี้จะดีจริงๆหรือทั้งๆที่ใครๆต่างก็คิดว่าคนอย่างข้าที่ไม่สามารถเป็นที่พึ่งพิงให้กับใครได้ไม่คู่ควรกับการเป็นผู้ชายหรอกนะ
ขอแค่ท่านไม่คิดว่าข้าไม่สมควรที่จะเป็นผู้หญิง ชีวิตของท่านและข้าสองคนก็จะราบรื่นไร้กังวล การแบ่งงานกันในครอบครัวก็ขึ้นอยู่กับความชอบและช่วยเหลือกันไม่ใช่หรือ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ก็ไม่ควรมองคนจากภายนอกที่เห็นนะ
ฮูหยินไม่ได้รังเกียจข้า นั่นเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ หลังจากที่รอมานาน ในที่สุดข้าก็มีภรรยาที่สามารถทำหน้าที่เป็นโล่ให้กับโจรได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป็นสามีที่ดี สุภาพอ่อนโยน และมีคุณธรรมแน่ฮูหยินก็ต้องใจดีกับข้าและอย่าเจ้าชู้ แสดงมากเกินไปไหมเนี่ย
เป็นผู้ชายที่ประมาทไม่ได้และจีบเก่งจริงๆเลยนะ ถ้าหากว่าอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วก็ผู้หญิงคงต้องคลั่งไคล้แน่ คือว่าที่ข้าสวมเสื้อผู้ชายเพียงเพราะว่าการเคลื่อนไหวที่ง่ายกว่าเสื้อผ้าของผู้หญิงไม่ได้เป็นการบังคับหรือว่าอะไรแบบนั้นนะ อัตลักษณ์แบบคู่มีความคล่องตัวมากกว่าอัตลักษณ์เดียวอยู่แล้ว อีกอย่างนะ ไม่คิดว่าแผลเป็นนี้มันเหมาะกับชุดผู้ชายมากเหรอ ข้าอยากลองแต่งตัวแบบนี้มานานแล้ว
ข้ามองไม่เห็นน่ะ
จริงด้วยนะ เกือบลืมไปเลย แต่ยังไงก็ตาม เสื้อผ้าก็ใส่ไปแล้ว ดังนั้นจึงน่าเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ
อะไรเป็นพิเศษอย่างนั้นหรือทำไมผ้าปิดตาถึงหลุดได้ อย่ามองตาโดยตรงเด็ดขาด
ผู้หญิงที่ทารุณผู้ชายเป็นไงล่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจ แต่ข้าก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ว่าในเมื่อพวกเราเป็นสามีภรรยากัน ดังนั้นการหลีกเลี่ยงเรื่องบนเตียง จึงเป็นเรื่องที่แปลก ฮูหยินคิดจะทำอะไรกับข้าหรือ
โธ่เอ้ย ก็อย่าพูดแบบนั้นสิ
หากว่าไม่รังเกียจร่างกายของฉินเจา งั้นก็อย่าลังเลที่จะใช้มันเลยนะ มองไม่เห็นใจก็ไม่วุ่นวาย รีบทำให้เสร็จเถอะนะ
อย่าได้ลังเลที่จะใช้อย่างนั้นหรือ งั้นฉันเริ่มลงมือแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ โชคดีนะที่ข้าฝึกวรยุทธ์เป็นประจำ และก็ไม่ละเลยการบริหารร่างกายด้วย แต่โดยปกติแล้ว ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบผู้ชายเข้มแข็ง นางไม่รังเกียจที่ข้าพิการจริงๆเหรอ เดี๋ยวนะ จะว่าไปแล้ว ดูเหมือนว่าเหอซ่งเกอจะมีเพียงความปรารถนาทางกามกับข้าตั้งแต่แรกนะ บางครั้งก็ใช้สายตาที่เป็นประกายมองข้า ก็มักจะเป็นตอนที่ข้าเสแสร้ง
กระดูกไหปลาร้าสวยจังเลย
อย่านะ นางไม่ได้ชอบข้าเลยสินะ
เดี๋ยวนะ ต่อไปยังต้องทำอะไรอีก ดูเหมือนว่าฉันจะชอบความรู้สึกของกลยุทธ์ที่ไม่สามารถบรรลุได้มากกว่านะ และฉันก็ไม่อยากไปต่ออีกแล้ว ถ้าหากว่าซ่งเกอและฉินเจาเปลี่ยนเพศกัน ถ้ารับไม่ได้ก็หยุดเถอะนะ ให้ข้าทำทุกอย่างที่ต้องการได้ใช่ไหม